สรุปเลขทดลองออกมีนามีเฮ สวัสดีครับสมพร Channel ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะหนูจะนำเรื่องราวของบทสรุปนะครับ ทดลองออกมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะฮะสำหรับนะครับการทดลองออกสูตรใหม่นะฮะ ที่ผมคำนวณไปนะครับก็คือนะครับ เป็นการคำนวณในสูตรบวกและสูตรลบนะครับตัวเลขที่ออกมานะครับก็คือ ในส่วนของนะครับอ้างอิงจากรางวัลที่หนึ่งนะครับในงวดวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับก็จะได้หมายเลขหนึ่ง แปด เจ็ด หก แปด หกนะครับ ต่อมานะครับมาดูในส่วนของนะครับทดลองออกนะครับเป็นการคำนวณธรรมดากันที่คำนวณออกมาได้นะครับที่นะครับใกล้เคียงนะครับกับรางวัลที่หนึ่งนะครับก็คือ ศูนย์ เก้า เก้า ห้า เก้า แปด นะครับ แล้วก็การคำนวณนะครับหมายเลขสองตัวท้ายนะครับที่คำนวณออกมาก็ได้แก่หมายเลข ห้าแปด นะครับต่อมานะครับมาดูนะครับในการคำนวณ เลขท้ายนะครับสามตัวแล้วก็เลขหน้าสามตัวนะครับกันบ้างนะครับว่าจะมีตัวเลขตัวไหนที่น่าสนใจนะครับ ที่คำนวณออกมานะครับในชุดนะครับสามตัวหน้านะครับก็จะมีสองครั้งนะครับครั้งที่หนึ่งนะครับก็คือหก สี่ ห้าแล้วก็ครั้งที่สองก็คือศูนย์ แปด หกนะครับ ต่อมานะครับเป็นการคำนวณนะฮะในส่วนของเลขท้ายสามตัวนะครับครั้งที่หนึ่งก็คือแปด หนึ่ง เจ็ดนะครับครั้งที่สองก็คือห้า เก้า สามนะครับต่อมานะครับมาดูนะครับสูตรหวยโบราณกันบ้างนะฮะท่านผู้ชมสำหรับนะครับสูตรโบราณนะครับเป็นการคำนวณนะครับรางวัลที่หนึ่งนะครับได้แก่หมายเลขศูนย์ เก้า เจ็ดนะครับห้า เก้า หกนะฮะรางวัลที่สองอ่ารางวัลเลขท้ายสองตัวนะครับหมายเลขนะครับก็คือห้า หกนั่นเองนะท่านผู้ชม ต่อมานะครับมาดูนะครับสูตรโบราณนะครับในการคำนวณนะครับ หมายเลขนะครับอ่าเลขท้ายสามตัวนะครับแล้วก็เลขหน้า สามตัวนะครับก็จะมีสองครั้งนะครับท่านผู้ชม ครั้งที่หนึ่งนะครับที่ผมคำนวณได้นะครับก็คือหมายเลขค่อนข้างที่จะสวยเลยทีเดียวนะครับแล้วก็น่าลุ้นนะฮะ ที่คำนวณออกมานะครับก็คือหก สี่ สามนะครับแล้วก็ศูนย์ แปด สี่นะครับแล้วก็รางวัลเลขท้ายสามตัวนะฮะก็คือแปด หนึ่ง ห้านะครับห้า หนึ่ง แปดนะครับ นี่นะครับถ้าเสี่ยงโชคนะครับก็เสี่ยงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ผมย้ำเสมอนะครับทุกอย่างที่นำเสนอนะครับเป็นแค่แนวทางในการเสี่ยงสลาก เสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับบนพื้นฐานความเป็นจริงนะครับไม่มีใครรู้นะครับว่าตัวเลขจะออกตัวไหนนะครับทางช่องนะครับก็นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเท่านั้นนะครับต่อมานะครับมาดูกลุยซอกราวก็คือชุดสามตัวมีแปด หก หนึ่ง สอง ห้า แปด แปด ห้า ศูนย์ ห้าศูนย์เจ็ด แปดสี่หนึ่ง นะครับ แล้วก็ แปดสี่สอง นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ กดติดตามคำว่าติดตามด้านขวามือนะครับ แล้วก็กดไลค์นะครับ กดแชร์ แชร์ลงกลุ่ม แชร์ลงหน้าเฟซนะฮะ หรือแชร์ไปยังแพลตฟอร์มอื่นก็ได้นะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเลื่อนขึ้นไปคำว่าทั้งหมดขอขอบคุณทุกท่านมากๆครับ